สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าก็จะพามาดูว่าน้ำท่วมสวนผักป่าเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ร่องที่ทำไว้ปีที่แล้วนี่ก็ตื้นเขินขึ้นมา ฝนตกถี่ๆมา น้ำระบายไม่ทันนะคะ ก็ท่วมเต็มสวนไปเลยสำหรับบริเวณนี้นะคะ ก็ปลูกไว้เยอะเลยเนี่ยคือลักษณะร่องน้ำก็จะขังอยู่ประมาณนี้นะคะ ที่ย่าพามาดูวันนี้เนี่ยไม่ใช่ดูที่น้ำท่วมนะคะแต่ว่ามาดูศัตรูตัวฉกาจของผักหวานป่านะคะ ที่มันจะขึ้นมานะ ยิ่งบริเวณนี้ชื้นแฉะนะ มันก็ยิ่งอยู่ไม่ได้ มันจะต้องไต่ขึ้นมาต้นนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นตัวอะไรเราก็ไปชมกันนะคะ นะใบที่มันลอยมันกินนะคะ เนี่ย มาดูตัวมันใกล้ๆนะคะ นี่ตัวสีน้ำตาลเล็กๆที่เราเห็นเนี่ยนะคะ เนี่ย ขนาดว่าเราเดินมาใกล้เราเคาะต้น มันก็ยังกินเฉยนะคะ เนี่ยสำหรับไอ้ตัวนี้นี่ หน้าด้านมากนะ ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ยอม หุบตัวเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นหอยทากนะคะ ย่าให้ชื่อมันว่าเจ้าทากสเนลนะคะ มันจะเป็นลักษณะเป็นหอยสเนลนะ จะไม่เป็นหอยทากก้นแหลมตัวเล็กนะตัวนี้ก็จะขนาดหัวแม่มือนะ ตัวโตจริงๆก็ขนาดหัวแม่เท้านะนะคะ นี่มันไต่ลงมาข้างล่างไม่ได้ เพราะว่าพื้นมันแฉะ ไอ้พวกนี้มันจะอยู่น้ำไม่ได้นะคะ พอมันกินอิ่ม มันก็จะเกาะอยู่ตามใต้ใบของผักหวาน หรือไม่ก็จะไต่ลงมาอยู่ตามกิ่งนะคะ เนี่ย ตามกิ่งบริเวณที่ร่มๆนะ พอเช้าตู่ประมาณตีสี่ตีห้าเนี่ย มันก็จะไต่ออกมากินนะคะ กินใบผักหวานเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย มันจะมาอยู่ตามมุมอย่างนี้นะ บริเวณกิ่งที่มีร่มให้มันนะ ตัวนี้ แต่มันจะไม่สู้แดดนะ ถ้าแดดจัดๆนี่มันก็จะสามารถตายนะคะ มันก็จะตายไปได้เลยนะคะ สำหรับเจ้าหอยทากสเนลนี่ ผักหวานป่าที่สวนหญ้าตอนนี้ทุกต้นนะคะ ทุกต้น จะมีไอ้หอยทากสเนลตัวนี้เข้ามาอยู่เต็มหมดเลยนะคะ วิธีป้องกันโดยที่เราไม่ใช้เคมีก็คือเอาไม้นี่ไปเคาะเคาะต้นมันนะคะ เนี่ยเพื่อให้มันร่วงลงไป ถ้าไปโดนน้ำโดนโคลนมันก็จะตายไปเลยนะคะ เนี่ยวันนี้ย่าก็เอามาให้ชมกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ